สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงเนาะครับเนาะพ่อแดงฝันแม่นครับแต่มื้อนี้บ่ได้ฝันครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่ได้ฝันครับพ่อแดงนี่เพิ่นไปนั่งเอาเลขครับไปนั่งเอาเลขอยู่ป่าซ่าครับ เอฟ ซี ไปคนเดียวซ้ำเด้อครับไปเมื่อคืนดึกๆครับประมาณตีสองว่าซั่นครับ เอฟ ซี ไปปลุกผีขึ้นมาเอาเลขครับปลุกผีหัวขาดจำได้ เอฟ ซี ผีหัวขาดมาบอกเลขสามตัวสองตัวเนาะครับ เอฟ ซี เนาะนี่พ่อแดงอยู่นี่แหละครับพ่อแดงเพิ่นก็มีวิชาอาคมด้วยครับ เอฟ ซี เป็นผู้ที่มีวิชาอาคมครับไปเรียนมากับหลวงปู่ครับอยู่บ้านพ่อแดงนี่แหละครับเคยไปเอาถูกมาหลายงวดเนาะครับเนาะแต่เมื่อคืนนี่ไปเอาผู้เดียวสั่นครับจะจะสามตัวมากระซิบข้างหูเนาะครับเนาะ เอฟ ซี สิเป็นตัวไหนครับไปถามพ่อแดงกันครับสวัสดีครับพ่อแดงครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะพ่อั
บ
ครับผม
แดงสวัสดีค่ะ
โอ้คือคักแท้ครับพ่อแดง
ครับ
เว้าสู้ฟังหน่อยครับแนวไหนครับ
โอ้เมื่อคืนนี่ผมไปนั่งอยู่ป่าพี่ภาษา
นั่งอยู่ป่าผีประสาท
ครับ ไปผู้เดียว
อืม ไปผู้เดียวเลย
ครับ
โอ้ครับผม
ก่อนสิไปแล้วก็บอกปู่ก่อนได้ครับ ผมจะเข้าไป
บอกปู่ก่อน
ครับ
ครับผม
ปู่เพิ่นนั่งสมาธิอยู่ในวัดนะครับ
ครับ
ผมก็เลยไปนั่งอยู่ป่าพี่ภาษาผู้เดียว
โอ้
ปู่ว่า
ครับ
คือใจแท้โยม
อืม
ให้ผมไปรอกมันกันหน้าปู่ว่าซั่น
ครับ
ไปกับแม่นอีหลีบัดนี้ผีข้อข้อขาด
ฮะ
ผีข้อขาด
ผีข้อขาด
ครับลุกออกจากหลุมเลย
ลุกออกมาเลย
ครับ
ครับผม
ผมนั่งสมาธิไปนั่งสมาธิว่าปลุกเพิ่นนะครับ
ไปนั่งอยู่ไสครับ
บาพี่ภาษาครับ
นั่งอยู่ป่าผีประสาท
ครับ
แต่หลวงปู่นี่เพิ่นก็นั่งอยู่ในวัด
ครับ
อืมเพิ่นบ่ได้ไปนำ
บอครับแปลว่าผมไปขอปู่ก่อน
ให้ โอ้ไปขอปู่ก่อน
ครับจังจังเข้าไปนะครับ
ครับ โอ้จังจังค่อย
ปู่ว่าคือใจแท้โยมว่าซั่นไปนั่งผู้เดียว
ครับผม
เป็นหยังดอกข้าจันก็ให้ปู่อธิษฐานให้ก่อนไว้เด้อว่าซั่นให้พ่อสาว่าซั่น
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลยอธิษฐานให้ผมนำ
ครับ
ผมก็เลยไปนั่งก็เห็นอีหลีผีข้อขาด
ผีคอขาด
ครับ
ลุกเลยบ่ครับหรือจั่งใด
ลุกออกจากหลุมเลยข้อบ่มี
อืม อืม
หัวนี่บ่มีเลย
หัวบ่มีเลย
ครับมีแต่โต
ครับผม
คนโดนมาเลย
ครับผม
บาดผมว่าซั่นมากขนหัวผมจนลุกขึ้นนะ
ครับ
ทั้งญาติทั้งญาติอยู่แบบว่าเฮ็ดจั่งใดผมมานั่งสมาธิเอาเด็กนำเพิ่น
ครับ
คือญาติเพิ่นเข้าคือสิได้เด้ผมก็เลยว่าจั่งซี้
ครับผมแม่นนะครับ
เลยตัดสินใจนั่งไปอีก
ครับ
นั่งไปนั่งมาว่ายกมือที่แรกสามนิ้ว
โอ้เพิ่นยกมือให้
ครับสามนิ้ว
ครับ
บัดนี้มายกอีกเก้า
เก้า
ครับยกตีนขึ้นอีกสองเทื่อ
ยกตีนอีกสองเทื่อ
ครับ
อืมแนวไหนอีกบาด
บาดนี้เพิ่นก็มาจำไปแม่นๆเด้อเพิ่นว่า
ครับ
อันสามเก้าสอง
ครับ
เพิ่นบอกเต็มๆเลยเด้เต็มหัวผมเลยล่ะ
เต็มหูเลย
ครับ มานี่มาสองตัวเด้อไป
ครับ
สองสี่
สองสี่
ครับ
มันบ่มีหัวคือเว้าได้
อันแบบว่าอันเพิ่นซิมใส่หูผมนะครับ
โอ้ผมยินเสียงซิมใส่ในหู
ครับ แต่ว่าหัวเพิ่นสิมาอยู่บ่จักแต่ว่าเพิ่นให้ผมเห็นอัน
อืม เห็นเห็นแต่คอ
เห็นแตะคอ
อืมๆครับครับครับ
บัดนี้เพิ่นรู้ว่าจำเอาแม่นๆเพิ่นว่า
ครับ ตัวไหนก่อนครับ
อันสามเก้าสอง
สาม
กับสองสี่
ครับสองสี่เอาจดไว้เอาครับ เอฟ ซี หัวขาดมาเลย
ครับ
โอ้ คือคักแต่พ่อแดง
พอสิไป ผมนั่งไปนั่งมาเพิ่นโหลงไปมิดจีดีเลยบาดบ่เห็นเลยบาด
หมูลงหม้อง
รุมเพิ่นนั่นล่ะโดดครับ
เพิ่นอยู่น่ะโอ้หลุมเลย
ครับ
อืม
ไปแบบมิดๆเลย
ไปแบบเงียบเลย
ครับ
ลุกหนีก๊องแก๊งเลยบ่พ่อแดงบัดนี้
ครับ
<chuckles>
ผมก็เลยว่าอ้ายกมือใส่หลุมเพิ่นน่ะ
ครับ
ให้เต็มๆอีเด้อครับ ผมก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
บัดนี้ผมก็มาหาปู่จั่งใดล่ะพ่อเพิ่นว่าสิคือกันกับอาตมาอยู่บ่เพิ่นว่า
ครับ
หลวงปู่ก็บอกผมอีกเด้
หลวงปู่เพิ่นบอกตัวใดครับ
ตัวเดียวกันนี่ล่ะครับ
อืม ตัวเดียวกัน
สามเก้าสอง
ครับ
กับสองสี่ครับ
ครับ อืม
ปู่เพิ่นก็นั่งสมาธิอยู่หั่นล่ะเพิ่นก็สิกดไปหาผมนำบ่จัก
อืม เพิ่นก็สิถอดจิตไปอะเนาะครับเนาะ
ครับ ไปบัดนี้เพิ่นว่าได้แบบไหนล่ะเพิ่นว่าบ่ออกเพิ่นว่า
อืม อืม
ผมก็ได้มาเก้าอันสามเก้าสองกับสองสี่ว่าซั่นอ้าวปู่ก็ได้คือกันตัวเดียวกันแล้วว่าซั่น
ครับ โอ้
ให้พ่อออกจำเอาแม่นๆเด้อว่าซั่น
ครับ
ก่อนสิเมื่อว่าซั่น
ครับ
นี่ปู่ก็สิให้คือกันล่ะกับเราว่าซั่น
อืม
สามเก้าสองกับสองสี่เด้อว่าซั่น
ครับ อ้าวสาธุสาธุสาธุ
เจ้าจำเอาแม่นๆเด้อว่าซั่น
อ้าว ขอให้มีโชคใหญ่เนาะ บ่ได้ข้ามฝั่งลาวบ่ครับช่วงนี้
บ่ครับ
อืม
บ่ทันได้ไปจักเทื่อยังว่า
อืม แต่กี้คือจั่งไปฝั่งลาวไปกับ อั่น ทีมงานหมู่ฝูงไปเอาเลข
มันสิได้ไปอีกอยู่ดอก
อืม ครับ
จักเทื่ออยู่ดอก
ครับ มันหน้าฝนเนาะครับเนาะ
ครับ
เมื่อคืนบ่มีฝนคือว่าล่ะ เอ้าครับ ขอบคุณที่หลายครับพ่อแดงมีหยังอีกอยู่บ่ครับ
เบิดแล้วครับ
อืม แต่เลขของปู่ที่เห็นอยู่ในใบไม้คลิปแรกก็ยังอยู่คือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ อืม เลขเจ็ดสองครับ คลิปแรกครับของพ่อแดงเดี๋ยวสิขึ้นไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ เอาขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เบิ่งตัวเลขกันครับเอฟ ซี ตัวเลขของพ่อแดงครับ เอฟ ซี พ่อแดงเนาะครับเนาะสามเก้าสอง สามเก้าสอง ตัดเลนครับสองตัวนี่สองสี่ สองสี่ครับแล้วก็คลิปแรกครับเจ็ดสองเจ็ดสองนี่ไปสอนหวกครับเจ็ดสองเจอเลขอยู่นำใบไม้ครับเห็นเลขอยู่ใบไม้เจ็ดสองครับมาล่าสุดไปขอเอาเลขนำ ปาซ่าครับ เอฟ ซี เนาะแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อแดงครับสวัสดีครับรวยๆครับอย่าหันเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี บ่าวแอมโลทงสิบห้าไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ